สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น อี พี ที่สองแล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือมั่นคง การันตีและมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของช่วงเย็นวันนี้ ด้วยควันหลงจากผลการแข่งขัน ซึ่งทีมของเราลงสนามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบตัดเชือกนัดที่สองกันก่อนเลย ลิเวอร์พูลบุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับเบียร์เรอัล สามประตูต่อสอง ทำให้ทีมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จด้วยสกอร์รวม ห้า ประตูต่อสอง ไปพบกับเรอัลมาดริดที่ผ่านทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้แบบพลิกความคาดหมาย นั่นเป็นการผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในถ้วยใบโตของยุโรปได้สำเร็จเป็นหนที่สามในรอบห้าฤดูกาลหลังสุดของลิเวอร์พูลอีกด้วย หลังเคยเข้าชิงมาแล้วในปี สองพันสิบแปด แต่ไม่สมหวังก่อนจะมาทำได้สำเร็จในอีกหนึ่งปีให้หลัง นั่นทำให้ทางอลิสซอน เบ็คเกอร์ออกมายอมรับเลยว่านี่ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของสโมสร และเขาก็ตั้งเป้าที่จะคว้าแชมป์ยุโรปให้ได้อีกครั้งในการแข่งขันที่กรุงปารีสตอนสิ้นเดือนนี้ มันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อย่างมากเลยนะ อลิซอนกล่าว มันสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผม และมันก็สำคัญสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรแห่งนี้ด้วย นี่คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กับการได้เข้าชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีก มันชัดเจนอยู่แล้วว่านี่คือการแข่งขันที่ยากที่สุดแล้ว คุณจะต้องเผชิญหน้ากับบรรดาสโมสรที่เก่งที่สุดในโลก แต่ในตอนนี้เราต้องการมากกว่านั้นอีกเราต้องการคว้าแชมป์และเราก็มาสู้เพื่อจุดหมายปลายทางนั้น ในตอนนี้เราจะได้ฉลองกันสักเล็กน้อยสำหรับการผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ ซึ่งนั่นก็เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แล้วนะ แต่เมื่อคุณเคยลิ้มลองการคว้าแชมป์มาแล้ว เราก็ต้องการทำมันให้ได้อีก รสชาติของชัยชนะมันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก เราต้องจบฤดูกาลนี้ด้วยตำแหน่งแชมป์ยุโรป เพราะเราทำงานกันมาอย่างหนักในทุกวัน ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเราเอง ไม่ใช่เพื่อนักเตะหรือสตาฟโค้ช แต่เพื่อทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรแห่งนี้ พวกเขาทำงานกันอย่างหนัก เพื่อทำให้เรามีความพร้อมทุกอย่างสำหรับการเล่นฟุตบอล และในตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่เราต้องตอบแทนพวกเขาเหล่านั้น และรวมถึงแฟนบอลของเราด้วย ไหนๆก็เริ่มต้นมาด้วยประเด็นควันหลงจากเกมกับทางเบียร์เลอัลกันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูความคิดเห็นของทางเฟอร์นันโดโรอิกประธานสโมสรของเรือดำน้ำสีเหลืองเบียร์เลอัลกันบ้าง อันที่จริงแล้วก่อนเกมการแข่งขันกับลิเวอร์พูลของเราเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เคยออกมาเจิมเอาไว้ว่าเตรียมพบกับนรกของทีมเยือนได้เลยเมื่อมันต้องมาเยือนที่ประเทศสเปนก่อนที่สุดท้ายจะถูกลิเวอร์พูลบุกมาสอยคาบ้านสามประตูต่อสอง อย่างไรก็ตามในเกมนัดนั้นก็มีจังหวะหนึ่งที่โจวานนี่โลเซลโซเข้าปะทะกับอลิสซอน เบ็คเกอร์แต่ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรท่ามกลางการประท้วงของผู้เล่นบียาร์เรอัลที่หวังจะให้มันเป็นลูกจุดโทษ ล่าสุดโลอิกก็เป็นคนหนึ่งที่หยิบประเด็นนี้ขึ้นมาโจมตีการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกมนัดนี้ว่าไม่เป็นไปตามมาตรฐานสากลหาไม่แล้วผลการแข่งขันของพวกเขาก็อาจจะออกมาไม่เป็นเช่นนี้ มันเป็นการตัดสินใจเรื่องจุดโทษที่ไม่ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะเพราะยังไงเสียลูกนั้นก็สมควรจะเป็นลูกจุดโทษแต่เขากลับไม่ได้ให้มันกับเราโรอิกกล่าว ผู้ตัดสินไม่ได้อยู่ในระดับอย่างที่มันควรจะเป็นสำหรับในเกมนี้ ผมมองไม่เห็นเลยว่ามันจะสามารถตีความหรือตัดสินเป็นอย่างอื่นไปได้อย่างไรผู้ตัดสินทำหน้าที่ได้แย่มากและมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการตัดสินที่เอนเอียงไปทางฝั่งของพวกเขานะ มันไม่ใช่ข้อแก้ตัวเพราะลิเวอร์พูลเองก็เล่นกันได้อย่างสุดยอดและอาจจะคว้าชัยชนะได้มากกว่านี้แต่สำหรับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินแล้วพวกเขาควรจะมีมาตรฐานสำหรับเกมแบบนี้ มันยังมีการตัดสินใจในจังหวะเล็กๆน้อยๆอีกมากมายเลยนะที่ไปเข้าทางลิเวอร์พูลทั้งหมดแทบจะทั้งนั้นมันมีการทำฟาวล์ตรงกรอบเขตโทษถึงสามครั้งในช่วงของครึ่งเวลาแรกซึ่งหากเราได้ลูกฟรีคิกมันก็จะเป็นลูกที่มีความสำคัญอย่างมาก แต่เขากลับไม่ให้มันกับเราผมไม่ได้รู้สึกรำคาญใจมากเกินไปหรอกนะเพราะผมภูมิใจในทีมของผมที่มาได้ถึงไกลขนาดนี้แต่ก็อย่างที่เราบอกไปแล้วนั่นแหละว่าผู้ตัดสินทำหน้าที่ได้อย่างห่วยแตก เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวของนักเตะภายในทีมของเราที่ถูกปล่อยยืมตัวออกไปเป็นการชั่วคราวในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลกันบ้าง เขาคนนั้นก็คือนาธาเนี่ยล ฟิลลิปปะกหลังขวัญใจแฟนบอลของเราที่ถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นกับทางบอร์นมัธเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้วยสัญญายาวตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาล เขาได้กลายมาเป็นกำลังสำคัญของพวกเขาหลังลงสนามไปทั้งสิ้น สิบเจ็ด นัดและช่วยให้บอร์นมัธคว้าตั๋วเลื่อนชั้นกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จซึ่งเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เจ้าตัวได้พิสูจน์ได้เห็นถึงความสามารถของเขาแล้ว ล่าสุดฟิลิปก็ออกมาพูดเปิดใจถึงความรู้สึกของตนเองเลยว่าปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งกับความสำเร็จดังกล่าวของทีมและเป็นสิ่งที่เขาจะจดจำไม่ลืมเลือนไปชั่วชีวิตของตัวเองเลย ตอนที่เราเดินออกจากสนามมาคุณจะสัมผัสได้เลยถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปแฟนบอลของเรายังคงส่งเสียงเชียร์เรานี่แหละคือบรรยากาศที่เราต้องการในฐานะนักฟุตบอลฟิลิปกล่าว เราพยายามทำงานกันอย่างหนักเพื่อมาถึงจุดนี้ให้ได้ผมเองก็เพิ่งจะย้ายทีมเข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์แต่ผมเห็นการทำงานมาอย่างหนักหน่วงของพวกเขาและการวางแผนของทีมเพื่อช่วยให้เรามาถึงจุดนี้ได้ ทุกคนที่นี่ทำงานกันอย่างหนักตั้งแต่ตอนก่อนที่ผมจะย้ายเข้ามาแล้วเสียอีกและในตอนนี้พวกเขาก็ได้รับผลตอบแทนจากความพยายามเหล่านั้นนี่ถือเป็นค่ำคืนที่แสนพิเศษซึ่งผมจะจดจำไปชั่วชีวิตและมันก็ทำให้ผมกลับมายิ้มได้อีกครั้งด้วย ทั้งนี้ทางเยอร์เกนคล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราก็ไม่ลืมที่จะร่วมแสดงความยินดีกับดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีสำหรับความสำเร็จของเขากับทางบอร์นมัธในครั้งนี้ด้วย ผมขอร่วมแสดงความยินดีกับทางแนทฟิลิปด้วยนะคล็อปกล่าว ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูมุมมองของทางอาร์เซน เวนเกอร์อดีตกุนซือระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลกันบ้างดีกว่า เมื่อเขาได้ออกมากล่าวยกย่องโมฮัมเหม็ด ซาลาห์และซาดิโอ มาเน่สองแนวรุกคนสำคัญของทีมลิเวอร์พูลที่เป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้ทีมยังคงมีลุ้นสี่แชมป์เป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอังกฤษอยู่ในตอนนี้ นั่นทำให้เวนเกอร์รู้สึกทึ่งกับทั้งซาลาห์และมาเน่ที่กล้ำศึกหนักมายาวๆไม่เพียงแต่เกมระดับสโมสรเท่านั้นแต่ยังรวมถึงเกมทีมชาติที่มีแทรกเข้ามาตลอดทั้งปีอีกด้วย คุณลองมองดูทางโมฮัมเหม็ด ซาลาห์และซาดิโอ มาเน่สิพวกเขาทั้งสองคนผ่านการลงสนามในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นให้กับทีมชาติของพวกเขามาเมื่อต้นปีนี้เวนเกอร์กล่าว อย่างไรก็ตามสิ่งที่พวกเขาทำนับจากนั้นเป็นต้นมามันสุดยอดมากเลยนะพวกเขาทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อยเลยและนั่นแหละคือเรื่องที่สุดยอดมากจริงๆอันที่จริงแล้วเราสามารถบ่นได้อย่างเต็มปากเต็มคำยามที่ต้องมาเล่นเกมฟุตบอลยุโรปว่าเรามีเกมให้ลงเล่นมากเกินไปแต่เราไม่เคยได้ยินเสียงบ่นแบบนั้นจากพวกเขาเลยสักครั้ง ในเกมเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาซาดิโอ มาเน่ก็วิ่งพล่านไปทั่วสนามเขาอยู่ไปทุกที่จริงๆมันไม่จำเป็นจะต้องหาคำมาอธิบายอะไรให้มากกว่านี้อีกแล้วพวกเขานั้นสุดยอดมาก เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวการลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างทีมของเรากับทางเรอัลมาดริดกันบ้าง อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วในตอนต้นว่าลิเวอร์พูลของเราคว้าชัยชนะเหนือทางบีเรอัลมาได้ทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนในรอบตัดเชือกทำให้กรุยทางผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ ขณะที่คู่แข่งอย่างทางเรอัลมาดริดก็สร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นหลังบุกไปปราชัยต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้มาก่อนในเกมแรก สี่ ประตูต่อ สาม ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมก่อนจะกลับมาลงเล่นเกมนัดที่สองที่สนามซานติอาโกเบนาบิว พวกเขาถูกยิงขึ้นนำไปก่อนจากริยัดมาเรสในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม ของการแข่งขันแต่สุดท้ายก็เป็นโรดิโกที่สวมบทเป็นฮีโร่ยิงประตูในนาทีสุดท้ายและช่วงทดเวลาบาดเจ็บช่วยทีมพลิกขึ้นนำ สอง ประตูต่อหนึ่งจนต้องไปดวลกันต่อในช่วงต่อเวลา ท้ายที่สุดก็เป็นทีมของคาโรอันเชรอตติที่มาได้ลูกจุดโทษและเป็นคาริมเบนเซม่าที่รับหน้าที่สังหารเข้าไปไม่พลาดพาพวกเขาทะลุผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศมาเจอกับลิเวอร์พูลของเรา หลังชัยชนะนัดดังกล่าวผู้เล่นของเรอัลมาดริดก็มีการชูเสื้อที่ทำขึ้นมาเป็นพิเศษด้วยคำว่า All Out for พร้อมกับหมายเลข สิบสี่ ที่ปักอยู่ที่ด้านหลังซึ่งเป็นการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ ในตอนนี้พวกเขาคว้าแชมป์ยุโรปมาแล้ว สิบสาม สมัยและหมายเลข สิบสี่ นั้นก็หมายความว่าพวกเขาจะทุบเอาชนะลิเวอร์พูลในเกมรอบชิงชนะเลิศเพื่อคว้าแชมป์สมัยที่ สิบสี่ มาครองให้ได้นั่นเอง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาทำเช่นนั้นเพราะหากเราย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบแปด ก่อนที่ทั้งสองทีมจะลงสนามในเกมนัดชิงชนะเลิศที่กรุงเคียฟผู้เล่นของมาดริดเองก็สวมเสื้อแบบเดียวกันที่มีหมายเลข สิบสาม ก่อนจะคว้าชัยชนะเหนือทีมของเราไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง อย่างไรก็ตามการแสดงออกเช่นนี้ก็สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนบอลของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากหลังมองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติกัน แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ